กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะเกมใหม่ล่าสุดแนวแอคชั่นภาพสวยนะฮะก็ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่ๆมีทุกเกมนะฮะแล้วก็วันที่30พฤศจิกายนนะฮะBlack Clover ร้านเรามีโปรโมชั่นนะฮะ LINE เอก Facebook เว็บไซต์นะฮะตามนี้เลยครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะ ลุย เขาว่าเกมแอคชั่นนี้ ภาพสวยมากนะฮะ อ้าว ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ต้องโหลดนะฮะ ดันให้โหลดอีกไอ้วีนึ รอสักครู่นะเพื่อนๆโธ่ อะไรครับเนี่ย แต่มันคงจะโหลดเสร็จแป๊บเดียวนะฮะ โธ่นึกว่าจะไม่ต้องโหลดเนี่ยภาพมันใหญ่เนาะไอ้ภาพไฟล์มัน ภาพมันสวยนะฮะ อ่ะเสร็จแล้วแป๊บเดียวนะฮะ อ่ะ skip ข้ามไปได้เลยนะครับผม ไปดู gameplay ดีกว่านะเห็นไหม ภาพลายเส้นสวยงามมากนะฮะ เดี๋ยวนะฮะต้องปรับปุ่มนะครับผม <laughs> โธ่เกมสมัยนี้โปรแกรมเราน่าจะปรับให้นะ เนี่ยใส่ไป ไม่ปรับสู้ไม่ได้นะผม ไอ้ นี่ภาพสวยจัดเลยนะครับผม โอ้โหคนลื่นนะทุกคน ตอนแรกก็จะมีหมัดอย่างเดียวก่อนนะเดี๋ยวจะมีส skill ให้นะ นะฮะ คิดถึงเกมสมัยก่อนนะที่เราเป็นวัยรุ่นนะฮะยุค 90 นะฮะ นี่ถ้ามีแนวแอคชั่นแบบนี้ภาพสวยๆนี่ก็โอ้โหมันแล้วนะผม เราดูภาพ ไม่ได้ปรับภาพไม่ได้เลยนะ นี่ครับมี cutscene เป็นเนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวเลยนะฮะ นี่มารับพลัง ลูกบาศก์แห่งแสงนะฮะ แล้วเราก็จะได้เขาเรียกอะไรนะ พลังเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยมานะฮะ <laughs> ไม่รู้ใครวิ่งมากับไอ้นี่ด้วยนะโอ้โห พายุตามหลังนะผม ไม่ต้องดูเยอะครับผม เดี๋ยวเศร้านะฮะ ลุย แนวแอคชั่นต้องลุยอย่างเดียว เพลงประกอบเร้าใจนะในการลุยอย่างเดียว เอาละครับ skill มาแล้วเบี้ยงเนี่ยโอ้โหระเบิดพลัง วิต่อยแรงขึ้นครับเนี่ยมีกรงเล็บด้วย อย่าบอกนะเราเป็นบูเบอริน <laughs> อยู่ได้นานครับแปลงร่างอยู่ได้นานมากนะฮะ เบ่งพลัง นานไม่นานดูครับนอนกองเป็นแถวเลย ก็เป็นแนวแอคชั่นงานดีนะครับอีกงานหนึ่งเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆทางช่องลงเรื่อยๆนะฮะ เกมมาตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> มัวจะ stream เกม จูจูสุนะไคเซนกำลังมันนะฮะ อันนี้น่าเป็นไม่ใช่บอส ultimate แม่งโอ้โหดูอะกว่าจะ cooldown นะ เฮ้ย เหมือนไอ้นั่นเลยว่ะ Street Fighter มันชื่ออะไรวะ เอาละครับต้องใช้แล้วครับผมนี่เนี่ยแล้วก็ต่อย บอสนะครับผม ลิงบอสอย่างเดียวนะ เดี๋ยวมันจะหมดเวลา เดี๋ยวมันจะ cooldown แล้วไม่ทันบอสตายนะฮะ เหมือนสกัดของ Street Fighter เลยนะผมแม่งภาพโคตรสวย เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะงานดีมากครับเกมนี้ แนวแอคชั่นนานๆทีจะโผล่มาแบบนี้เนาะ นี่ครับผม นี่มีให้สำรวจด้วยนะฮะ เป็นไง มีเดิน quest ด้วยนะฮะหาว่าไป เฮ้ย นะฮะ ภาพสวยมากนะฮะคิดถึงเกม PC สมัยก่อนเลย เอาละครับ เราไม่ต้องตอบ attack เลยครับผม ไม่ต้องพูดให้เสียเวลา ใส่เดียวเลยครับผม ก็เหมือนหลุดมาในโลกอาณาจักรเนาะ ในพื้นที่ที่มีป่าแบบนี้เนาะแล้วก็อุ้ยดู skill นี่กระโดดถีบนะครับผม พื้นที่แห่งป่าแล้วก็มีลัทธินะฮะพวกชนเผ่าพวกนี้เนาะ นี่ฮะดูภาพสวยงามมาก อยากให้น้องๆทุกคนมาเล่นนะยิ่งในมือถือนี่ลื่นปื๊ดเลยนะฮะ นี่นะฮะ ulti เก็บไว้กับบอสนะครับผม โอ้โหมาเพียบเลย อย่ามาแหยมอย่ามาแหยม อย่ามาแหยมนะฮะ อย่ามาท้า พี่ใส่หมดนะฮะ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะฮะ ไปวิ่งต่อตามทางครับผม มีนี่ปุ๊บเก็บนะฮะสำรวจ <laughs> โอ้โหเป็นฝูงเลยครับผม น่าจะมาดักรอเรานะฮะไม่มาดักรอใครนะฮะ ไม่มีอะไรครับสำรวจเฉยๆนี่น่าจะได้ของ สำรวจก่อนฮะ เดสเพราะอะไรโอ้ได้แมงมุมพิษด้วยนะ เปิดถังไวน์ครับผม เปิดถังไวน์ โอ้โหนี่ ต้องสำรวจนะฮะ เอาไว้อัพนู่นอัพนี่ นอนเลี่ยลายเลย <laughs> สงสัยจะต้องเจอ บวกกับศัตรูหรือบวกกับใครสักอย่างนะฮะ นอนเละเลย นี่ฮะเราจะเละตรงนี้แหละนะฮะ มีหัวหน้ามันด้วยนะผม มาช่วยสาวน้อยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเรามีท่าไม่ตายเบ่งพลังของเราอยู่นะ เราจะจกเหมือนจกข้าวเหนียว นี่ฮะโอ้โหมีอัปคัตด้วยนี่ฮะผม ก็ถ้าเล่นในมือถือจะง่ายครับคอมโบเลยนะครับผม แต่ในโปรแกรมจำลองก็ต้อง อาศัยเมาส์นะฮะ เอากูต่อยใครวะเนี่ย <laughs> อือ ไม่มีดัดหลบด้วย เฮ้ย เฮ้ยหลบยังไงวะ โอ้โหต้องหลบครับไม่หลบไม่ได้เดี๋ยวเราต้องเก็บลูกน้องก่อนแล้วค่อยเบ่งพลังนะ นี่เบ่งพลังแล้ว เอาแล้วครับผมบอสแม่งตัวใหญ่มาก โอ้โหถ้าไม่ตายเราแม่งโคตรโหดนะฮะ มันน่าจะมีกาชานะครับผมว่านะกาชาเปิดตัวละครนะเห็นตัวผู้หญิงนอนอยู่คนตะกี้นี้ ถ้าจะทำให้ดีนะสลับตัวละครได้แล้วก็เปิดกาชา โอ้โหถือว่าเป็นงานภาพสวย แอคชั่นภาพโคตรสวยฮะมีเรื่องราว RPG ด้วยนะ แอคชั่น RPG งานดีมากนะ สำรวจพื้นที่นะป่า ดงพงไพรนะฮะ ฉากแค่นี้ก็สวยแล้วนะฮะ ให้ไปไหนต่อ กึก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  กึกกึกโหลดอยู่นะฮะ นี่ฮะโอ้โหฉาก ตอนนี้มีกระเป๋าแล้วนะฮะทรัพยากรต่างๆอยู่ในนี้นะครับผม แล้วก็มีการตั้งค่าตรงนี้นะฮะภาษาไทยมีไหมไม่มีครับ มีแต่โปแลนด์นะฮะ sound music นะฮะ เดี๋ยวเปิด sound ให้นะฮะเพื่อความเร้าใจ กราฟิกก็สุดแล้วนะฮะมีแค่นี้ที่ปรับได้นะผม ไป ภาพสวยมากนะฮะ ก็ไม่ต้องพูดล่ำทำเพลงนะฮะเหมือนเดิม ใส่อย่างเดียวครับคุณลุง <laughs> ผมจะช่วยคุณลุงเองนะฮะ เดี๋ยวจะต่อยให้ยับเนี่ยสับให้กระทืบ อัปคัตก่อนนะฮะ มันไม่มี skill dash หลบว่ะต้องวิ่งหนีเอานะฮะต่อยเพลินไม่ได้ นี่เป็นไงกวาดล่างนะฮะ โยนอะไรมา ทะลึ่งนะฮะ โยนมาทำไมนะฮะ สองวืด นี่กวาดล่างเตะบนนะฮะ เดี๋ยวรอลูกพี่มันมาฮะค่อยเบ่งพลัง โอ้โห มันน่าจะมีดัดหลบนะ มาไม่ขาดสาย ต่อยไม่ค่อยจะโดนนะฮะ อ้าวไม่มีลูกพี่โธ่อุตส่าห์ลุย ก็ประมาณนี้นะฮะใครอยากเล่นไปเรื่อยๆอาจจะมีอะไรบ้างเห็นไหมมีอาวุธแล้ว อาจจะมีใส่อาวุธนู่นนี่นั่นอัพตัวละครเยอะแยะมากมายก็ถือว่าเป็นเกมแอคชั่น RPG ที่ดีมากๆเลย ก็อยากให้มาลองกันนะฮะนานๆทีช่องผมจะมีแนวแอคชั่นมาดีๆมาให้เนาะ ก็ไปลองเล่นดูนะฮะ นี่น่าจะมีการอัพเกรดเห็นไหมเอาอาวุธโอ้โหเพียบ นี่ก็อาจจะมีกาชาด้วยนะฮะ นี่ฮะ ก็มาลองเล่นได้นะยาวๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนฝากร้านเติมเกมบนท็อปอัพด้วยสวัสดีครับผม